สวัสดีครับอยู่กับช่องชาวแก้วเกี่ยวซิ่งครับ ก็วันนี้มาดูไทเส็งครับ ขายสองคันเลยนะครับคันนี้ราคาเจ็ด แสนเก้าที่ต่อรองได้ได้ที่หน่อยนะครับ คันนู้นห้าสิบเก้าครับต่อรองได้นะครับดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ปากเกลียวครับ ประมาณสามเมตรสิบสามเมตรยี่ครับประมาณนี้นะครับปากเกลียว นะครับ ก็รถใช้งานครับก็จะขายออกครับเพราะว่า รถเยอะนะครับรถเยอะนะครับ พอดีพี่เขามีอยู่สี่คันนะครับมีคูโบต้าด้วยแล้วก็มีไทเส็งคันนู้นจอดอีกคันนู้นอีกฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ เราจะขายคันนี้ออกก่อนครับ สองคันนี้ออกนะครับ เอาไว้สองคันนะครับนี่เป็นเกลียวดันนะครับ เกลียวดันคันนี้เป็นรองกระสอบแปลงอุ้มไทยเจริญนะครับ นี่นะครับรองกระสอบครับ นี่ก็ระบบชุดหน้าครับ ปาก ปากเกลียวครับ ปากคันนี้ไม่เคยชนตอนะครับ ก็สภาพก็พร้อมไปโรงงานได้นะครับ มอเตอร์แฮมมอเตอร์ปั่นชุดหน้าครับคันนี้ขายคอได้นะครับ แล้วก็ เลอร์ล่างครับสิบเอ็ดลูกครับข้างบนสองครับ โซ่ โซ่ก็ ยืดนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะ ล้อนำก็ อันนี้ล้อนำยี่สิบนะครับ ล้อนำยี่สิบนะครับ เฟืองพ็อกเก็ต พ็อกเก็ตน่าจะยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าฟัน ยี่สิบเก้าฟันครับพ็อกเก็ตนะครับ อันนี้เดือนสิบสองครับ เดือนสิบสองนะครับ ใบแท็กใบแท็กไอใบแท็กแท็กงอปลายนะครับ ใบแท็กก็ ยังได้อีกหลายฤดูครับเพราะรถใช้แค่นาปีครับ พอจะขายออกครับสภาพอย่างสดนะครับ บอกคอบนยกคู่นะครับ คานนะครับคานหน้าครับ คานใหญ่สูงครับ คานหน้าแล้วก็ดูครับ คานกลางครับไอ้คานโต้นะครับ ก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ แผ่นทนก็ยังไม่รั่วไม่ซึมนะครับรถใช้งานน้อยครับใช้แค่นาปีนะครับ ที่จะขายเพราะว่ารถมันเยอะนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนกันนะครับ นี่ครับเสา เสาตู้ก็ไม่มีร้าวนะครับ เสาตู้พวกนี้ครับชุดนี้ครับแล้วก็คอครับไม่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ก็คันนี้ก็ลองทดสอบครับว่าแปลงอุ้มครับอุ้มของไทยเจริญนะครับ นี่ก็ถังน้ำมันเลทนะครับ นี่ทำอุ้มกันเองนะครับเจ้าของบอกครับ ก็ราคาเจ็ดแสนเก้าต่อรองได้นะครับแต่ที่หน่อยนะครับ เข้าโดยใช้งานน้อยนาปีครับแค่นาปีอย่างเดียวครับ นี่ครับอุ้มไทยเจริญนะครับ รู้ระบบ control นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ของไทเส็งครับแต่ว่าก็พอเดาๆได้นะ อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็นะครับนี่ก็เดินหน้าถอยหลังครับ อันนี้ นี่น่าจะเป็นยก ยกหน้าครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสับหน้า สับหน้าคลายคอครับอันนี้ก็ อันนี้อะไร นี่ขึ้นตู้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น คันเร่งนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ น่าจะเป็น ยก ท่อ ปล่อยข้าวหรือเปล่าครับนี่ครับสามตัวนี้นะครับต้องมีตัวหนึ่งยกท่อปล่อยข้าวแล้วปล่อยข้าวนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับไม่ทราบเลยนะครับ ใครรู้ก็บอกเลยครับเนี่ยสามตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก มีวัดรอบนะครับ น้ำมันนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะแล้วก็มีวัดความร้อนนะครับพวก ความร้อนพวกเกจ วัดรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอันนี้เรามาถ่ายไกลครับประมาณ ห้าสิบกิโลนะครับ เดินทางมาถ่ายครับ ก็สนใจก็ติดต่อไปที่ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หก สามนะครับเข้ามาดูกันได้นะครับ หรือว่าติดต่อมานะครับผมพาเข้ามาดูนะครับ นี่ครับให้ดูปากก่อนนะครับ ปากเกี่ยวครับไม่มีรอยบุบ ตรงไหนเลยนะครับเนี่ยครับ คือไม่ชนไม่เคยชนตอครับคันนี้ นี่ครับข้างปากครับ ก็มี น่าจะดัดนิดหน่อยครับน่าแบบว่าขอบข้างทางของคณะหรือเปล่าครับหรือว่าเขาตัดดัดให้มันแบะออกครับเกี่ยวข้าวข้างนาดีนะครับ มาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่ครับช่วงล่างครับ คือไม่มีตรงไหนร้าวเลยไม่มีตรงไหนแตะเลยนะครับเนี่ยคือรถใช้งานให้นาปีครับ คือคันนี้ใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ นี่ครับขานะครับ คือเป็นเหล็กอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเหล็กไอเหล็ก H beam หรือว่า High beam นะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ แต่ว่า เหล็กอันนี้ก็คือมีความแข็งแรงนะครับไม่ใช่เหล็กแบบเหมือนเหล็กกล่องครับ ดูครับไม่มีรอยร้าวนะครับ เสาครับ พวกเนี้ยเสาตัว ไม่มีแตะไม่มีร้าวครับยังรถแบบยังสดอยู่นะครับ นี้การรับกันนะครับนี่ครับ ระบบก็ประมาณนี้ครับ ก็มีไดลมสองปากนะครับ ติดรถให้นะครับ นี่ครับ พวกตู้พวกเนี้ยครับไม่มีแบบ สนิมเลยนะครับ มีรถแบบเดิมๆโรงงานมาเลยนะครับเนี่ยครับ คือแบบรถไอ้ยังไงอะ เราก็สอบตั้งแต่โรงงานมานะครับ นี่ก็เป็นถังน้ำมันครับมี ที่ดูระดับระดับน้ำมันนะครับนี่ครับ ถังน้ำมันนะครับ มีกองครับดักครับ เดี๋ยวพาดูคานนะครับคานหลังครับนี่ครับ ไอ้คานหน้าด้านหลังครับนี่ครับ ก็ไม่มีรอยร้าวนะครับ นี่ครับ ปั๊ม ยี่สิบสามนะครับ เป็นปั๊มมือยี่สิบสามนะครับเป็นไดกินนะครับ นี่ครับต่อหม้อครับ ของไทยเจริญนะครับ ก็น่าจะเป็นซื้อมือสองมาหรือเปล่านะพวกถังอมเนี่ยถังบนเนี่ยครับ น่าจะซื้อของมือสองมานะครับ แต่รถสภาพถือว่าโอเคนะครับ คือพร้อมลุยงานนะครับ ดูครับ ภายในนะครับ สดมากครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง เจ โอ ครับ สองหกนะครับ นี่ครับมอเตอร์ ครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นมอเตอร์อะไรใช่ไดกินหรือเปล่าครับ ไดกินหรือคายาบ้า ผมไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยครับ นี่เป็นโบ นี่น่าเป็น ที เอฟ นะครับ ที เอฟ ไหม น่าจะเป็น ที เอฟ ศูนย์แปด ครับโบนี้ น่าจะเป็น ที เอฟ ศูนย์แปด นะครับถังลมอยู่หลังนะครับมี ไอตัวตัดลมนะครับแล้วมีตัวสต็อปเปอร์อีกตัวไว้ปรับเครื่องได้ครับ นี่ครับ มีที่นั่ง นี่ยังอยู่ครบเลยนะเนี่ย ที่นั่งที่ว่ารองกระสอบครับนี่ก็ถาดครับยังอยู่ครบเลยนะครับ ไม่ได้ออกนะครับ ลองกระสอบได้ครับ อ่าอันนี้ ปั๊ม เชื้อเพลิงเล็กนะครับเครื่องก็ตามสภาพครับก็ไม่มีรั่วซึมครับ ปั๊มก็ไม่รั่วซึมนะครับ ก็มีพัดลมเป่าคายนะครับ ก็โดยรวมก็ผมว่าก็โอเคนะครับ ด้านบนครับไฟท้ายครับยังใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ไว้ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวทุกคนครับขอตัวลาก่อนครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เขาดูครับแล้วก็ เออลืมไปครับนี่ครับจะให้ดูหม้อน้ำหม้อออยครับ ครับ หม้อน้ำไม่รั่วครับส่วนหม้อออยก็จะมี คราบน้ำมันนะครับซึมหน่อยแต่ว่าก็เห็นมันเยิ้มออกมานะครับ ออกมานะครับ น่าจะปะแล้วมั้งครับ ก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับสวัสดีนะครับ